นี่ที่แพนะครับถึงแพละ นี่กุ้งขาว นี่ เขาเอาตะกร้างมไว้อยู่นะครับคว่ำไว้
นี่ตัวผู้ออกเสด็จจ้า
<laughs> นะนี่คัดแยกเอาไว้นะครับ นี่ ที่แพ3กอบิ๊กแบงค์นะครับ นี่ตัวเมีย เกือบหมดแล้วเหลือน้อยแล้วนะครับ กำลังคัดอยู่นะครับใกล้เสร็จแล้วเนาะ นี่อันนี้จะเอามาชั่ง อันนี้เป็นกุ้งขาว FC ดูกุ้งขาว
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ตัวผู้16 โล
ตัวผู้16 โล
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับพี่น้อง
เนาะ
ไม่เคยเห็นกุ้งที่ไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
แซวนะครับ
เฮีย113พี่เปียก
โอ้ตัวเมียก็ไข่เบ้อเร่อเลยครับ
คนที่แพ้แกแซว ช่าง
พี่เปียกเมียหนึ่งไปทำเมียสองแล้ว
เกือบเสร็จแล้วนะครับ
2 7 โล เปียก
ใช่อ่ะ
3 7 30ด้วย
เจ๊ เอ้าเมียสองไม่อีก ไปพี่เปียก ไอ้เมียสอง
7 โล 8
คนแพ้กำลังคัดอยู่นะครับ อันนี้จิกโก อันนี้คือโกนะ เนี่ย
และอย่าลืมไปติดตามเพจลุงหมึกนะครับ
เขาบอกว่าเทแดงเต็มพอ
อันนี้ ตัวผู้นิ่ม เนี่ยตัวผู้นิ่มนะครับ
เขาไล่เราไปไกลๆ
อันนี้ตัวผู้เปลือกแข็ง นะน่าจะเหลือน้อยแล้วใกล้หมดแล้ว
ผม FC ลุงหมึกครับผม ครับ ยอดครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบังด้วยนะ
ยังไม่เห็นหน้าเจ้าของ เจ้าของยังไม่เห็นหน้านะ
ถ้าใครไม่ดูไล่ออก
หมดแล้วเนาะ หมดแล้วครับมาดูตอนชั่งเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนชั่งเลย ออกไว้นะครับ เริ่มเอามารวมชั่ง
นิ่มอย่างสวยเลย นี่ รวม ปั๊บเข้าไป
ถึงเวลากุ้งแรกทุเรียนแล้วเว้ย
ถึงเวลาแลกกุ้งกับทุเรียนแล้วครับ นี่ครับ
กุ้งกะโลละ100เหมือนทุเรียนเลยครับ
ได้ครับ
โลร้อยทุกตัวเลยครับ
ไอ
กุ้งโลร้อยก็ทุเรียนเลย
แม่ค้าขายทุเรียนก็แซวผมอยู่นี่
เนี่ย
นี่ตัวร้อย
เข้าใจมาขายนะทุเรียนนะ
โลร้อยก็ทุเรียนเลยครับ
ช่างนะครับ
เอาครบแล้ว
ครบเมียสองตัวเดียวครับ
ตัวผู้อ่ะ
ครบแล้วค่ะ
เมียสอง15 โล เอาตัวผู้กับเมียสอง
เหลือไม่สองเหรอเหลือไม่สองตัวผู้อ่ะ
เมียสาม6 โลพี่เปียกเมียสามเปล่า
เมียสามสวยเท่าเมียสองเลย
เยอะเยอะขนาด
ไม่สองนะเนี่ย
กำลังชั่งนะครับ
หาง
กำลังชั่ง
หาง4 โล 4
นะ เนี่ย
15 โล
เจ้าของแพนะครับเนี่ยคนนี้เจ้าของแพนะครับ
โก15 โล 2
อันนี้โก อันนี้น่าจะเป็นผู้นิ่ม
ผู้นิ่ม16 โล แล้วของพี่เปียกเขาทำแล้ว เมียนิ่ม 23.6
อันนี้เป็นกุ้งขาว กุ้งขาว
ได้กิโล
ใส่หรือเปล่า
โอเคบอลจ้างกูหาก็2 โล
ขาดหน่อยขาดหน่อยขาดหน่อยอ๋อ กูขาย29
รอรถเลยครับเดี๋ยวไปส่ง
อะไรอีกอ่ะ
ขายเขาไป
เอากูขาว2 โล
นี่มันตัวเล็ก นี่ข้างนี้ เดี๋ยวถ้าเขาตัวใหญ่ตัวเล็กด้วย
ปลาเรา
เดี๋ยวได้เหี้ย
ก็วางอีกจะไปชั่งน้ำหนักมือใหม่อ่ะ
กุ้งขาว2 โล กุ้งขาว 22.8
เสร็จหมดแล้ว
ลุงนี่มันขายกุ้งโลร้อยอ่ะเหี้ย ขาวเบอร์2 1 โล
เป็น FC ใช่ซื้อได้โลร้อยแต่ถ้าไม่เป็นนะเต็มราคา
สุดท้าย ที่คนงานเอาไว้กิน
ขาวนิ่ม
นะคนงานเอาไว้กิน
3 โล 6
เสร็จเรียบร้อย FC เนาะเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าผมจะได้สักกี่บาทนะครับ นะมารวมแล้วก็คิดตังค์นะครับ แม่ค้าก็กำลังมาเอาด้วยนะครับแล้วก็ ออกไว้ให้ลูกค้าด้วย นะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้สักกี่บาทนะครับได้สักกี่โล อ่ะ FC ผมขอดน้ำอยู่นะครับ นะ แล้วก็ผมถือกระดาษอยู่ใบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูนะครับว่ากุ้งบ่อเนี่ยผมขึ้นไปแล้วได้กี่หมื่นบาทเนาะ นะครับ อันนี้ขอดน้ำนะฝนตกมานะผมขอดน้ำไว้นะครับ อ่ะฝนมันตก ก็ขอดไว้ 2-3 รอบแล้วนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกมานะครับ อันนี้เป็นกกน้ำเค็มผมนะครับ อันนี้เป็นน้ำจืดนะผมเอาน้ำจืดสูบเข้ามาไว้เนาะเนี่ย ก็ ผมก็อยู่ได้สบายๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับให้ เพื่อนๆดูว่ากระดาษที่ผมถือมาเนี่ยผมได้เงินกี่หมื่นเนาะ มาดูตรงนี้กันแล้วกันนะครับ อันนี้ผมขอน้ำอยู่นะครับ ว่าจะปล่อยกุ้งขาวนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับก็ โล160 บาทนะ FC ทุกท่านนะครับโลกำกามเนี่ยโล160 บาทเนี่ยนะครับ ก็ผมได้เงินจากกำกามเนี่ย32,869 บาทนะครับ ก็กุ้งขาวนะครับ กุ้งขาวโล150 บาทนะครับ ก็กุ้งขาวนะครับ กุ้งขาวโล150 บาทนะครับ58 ตัวโลนะครับ58 ตัวโลก็8,760 บาทนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่เป็นบินจาก แพนะครับแพบิ๊กแบงมาเนาะก็50-60 ตัวโลอะไรผมก็พอใจแล้วนะครับไม่ถึงขนาดว่าโตมาก ก็อยู่ได้สบายๆนะ FC ทุกท่านนะครับผมอยู่ได้สบายๆแบบนี้เนาะนะครับ อ่ะ FC ทุกท่านนะครับนี่คือกระดาษบิลที่มาจากแพเนาะก็ ด้านหลังผมนี่ผมขอดน้ำอยู่นะ FC นะครับเสียงท่อดังเนี่ยนะครับ ก็ ผมก็ได้เงินมาทั้งหมดนะครับ 41,656 บาทนะครับ กำกามได้205กำกามได้205 โลนะครับ205 โลนะครับกุ้งขาวก็ กุ้งขาวได้58.4 กิโลนะครับโลละ150 บาทนะครับกุ้งขาวผมค่อนข้างโตนะ กุ้งขาวมันโตมันเองนะครับก็47 ตัวโลนะครับกุ้งขาวก็อยู่ราคาประมาณนี้นะครับก็เนี่ยอยู่ได้สบายๆสำหรับผมนะครับ อ่ะก็ผมอยู่กับลูกหมาเขามาหาตัวมังกรเนี่ย FC เนี่ยนะครับ หมาไอ้มดแดงไอ้กระปุก อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ จับกุ้งหนึ่งบ่อผมก็ได้เงินประมาณนี้นะครับก็เหลืออีกบ่อหนึ่งนะ FC นะครับเหลืออีกบ่อหนึ่งนะครับ อ่ะก่อนจะวางกล้องเนี่ย FC ดูไอ้มดแดงเขามาหาตัวมังกรกัดมังกรได้ไปตวงแล้วเนี่ย เด็กๆผมมากัดมังกรได้ตวงแล้วนะไอ้กระปุกไอ้ลูกหมีอ่ะ นะครับ นะ ไอ้เจ้าสองตัวนั้นน่ะกัดมังกรได้ตวงแล้วไก่มดแดงนี่ เนี่ย นุ่นกำลังขอดน้ำอยู่นะ FC นะครับผมกำลังขอดน้ำอยู่ ป่าเดี๋ยวมาดูกุ้งบ่อลุงนี้กันนะครับตรงเหลืออีกบ่อลุงนี้นะครับเนี่ยแผ่นต้นเต็มเลย แผ่นต้นเขาเกิดเองนะครับแล้วก็มันก็บูมเนาะนะครับ ลองมาดูสักแป๊บหนึ่งว่า ตัวมันก็พอๆกันนะครับแต่ว่ากุ้งขาวบ่อลุงนี้เล็กกว่านะ FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยวยกให้ดู เขียวๆเนี่ยแผ่นต้นบานเลย เท่ายอมไหมจะได้เห็นไหม อาหารหมดนะ FC ท่านอาหารหมดนะครับอาหารหมดจริงด้วยเนี่ยนะครับ มีก้ามกามเข้ามาตัวเดียว นี่ กับปูตัวหนึ่งก็เอาขึ้นไปอย่างนี้ไม่เอาลงแล้วนะครับ ก็ นี่แหละครับขึ้นกุ้งบ่อหนึ่งผมได้เงินมาเท่านี้แค่นี้ผมก็อยู่ได้แล้วครับสบายๆนะครับไม่ได้เลี้ยงจริงจังอะไรนะครับ ค่าอาหารค่าน้ำมันก็หมดพอสมควร นะครับ เนี่ยแห้งแล้วตูดท่อแห้งแล้ว เนี่ยขอดน้ำอยู่นะครับ แห้งแล้วนะครับมีปลาหมออยู่ 3-4 ตัวนะครับเดี๋ยวเอาผมจะเอาปูนร้อนมาใส่นะ MGO พันมาใส่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ